ครับพลอยอยู่ที่ จุกมังคุดนะครับพลอย บุษราคำครับ พลอยบุษราคำ อยู่ที่ลูกมังคุดนะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามมาก พลอยบุษราคำ เม็ดนี้ สามกะรัตสิบตัง ก็ไม่ เล็กนะครับ พลอยเก่า พลอยเก่าครับ พลอยจังหวัดจันทบุรี คือพลอยบุษราคำ นะครับ นี่ก็ เม็ดนี้ ให้ดู เม็ดนี้หน้ากว้าง เม็ดนี้ สามกะรัตสี่สิบห้านะครับ นี่ให้ดูพลอย ที่อยู่บนมังคุด รูปทรง สวยนะครับ ทรงสวย นะครับพลอยเม็ดนี้ เป็นพลอยบุตร สีเข้ม นะครับสีแม่โขง สวยนะครับ พลอยบุษราคำ งามงามนะครับ ให้เห็นอยู่ที่มังคุด นี่ครับ ใกล้ๆนะครับ ในบรรยากาศหน้าร้าน jnachey กำลังเตรียมทำกับข้าว อาหาร มื้อนี้ ความงามเพื่อ อาหารเมนูเพื่อสุขภาพเพื่อความงามแข็งแรง นะครับ กำลังทำอาหารเกี่ยวกับพืชสมุนไพร เกี่ยวกับพืชที่เป็นพืชผักและเป็นยาด้วยของจังหวัดจันทบุรีไม่ว่าจะเป็นกระวาน เป็นตะไคร้เป็นเล่วเป็น หัวข่า ก็อยู่ตามต้นไม้ตามเงาะบางทีบางคนขุดข่าขึ้นมาก็เจอพลอยสตาร์พลอยมรกตติดขึ้นมานะครับ บางที่ดกๆนะครับแค่ขุดทำ สวนผลไม้ปลูกพืชผักขุดขึ้นมาก็เจอ พลอยสตาร์พลอยชนิดต่างๆนะครับ เม็ดแล้วก็ไปขายราคาได้หลายพันนะครับเป็นหมื่นก็มีนะครับอันนี้ให้ดู เป็นพลอย ที่ อยู่บนยอดมังคุดนี่ครับหัวมังคุดนี่ครับ พลอยเมืองจันทร์แท้ๆครับ